อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ณพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ เช้าวันนี้อากาศ เย็นสบาย คล้ายจะมีฝนจะตก นวรัตน์มาทำไมลูก โอ้ยนวรัตน์พาน้องๆมานี่ไม่ได้นะลูกนะ โอ้พามาใกล้ถนนไม่ได้นะเดี๋ยวรถจะชนนะนี่ โอ้หลวงปู่ยังทำสถานที่น้องเหมียว ที่ปลอดภัยยังไม่เสร็จลูก เหมียวเหมียวเข้ามาเร็ว โอ้เจนวรัตน์ ปกติไม่เคยเข้ามาไม่เคยออกมาถนนนะนี่ วันนี้ออกมาทำไมเนี่ย พากันมาทำไมตรงนี้หืม โอ้สถานที่หลวงปู่กำลังเตรียมทำอยู่ลูกเนอะ อย่าเพิ่งออกมาลูกนะ เพิ่งออกมาเดี๋ยวทำสถานที่ปลอดภัยเสร็จแล้วก็มีที่วิ่งเล่นตรงนู้นเยอะแยะ กว้างขวางเป็นไร่พื้นที่ไร่กว่าหนึ่งหนึ่งไร่กว่า หนึ่งไร่กว่ากว่าเนาะวิ่งสบายเลยมีที่นั่น ปลอดภัยไม่ต้องกลัวรถชน ตรงนี้รถวิ่งรถชาวนาเข้ามาดูนาเขาเนี่ย จะชนเอานะลูก เขามาเขาไม่ได้ดูเหมียวนะเขาดูมองมอง ตาเขามองมาทุ่งนานู่นรถก็วิ่งไปเรื่อยๆ ทับแป๊บแป๊บ ท้องแตกเลยไส้แตกเลยมาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วมาเร็วมามาเร็ว มานี่เร็วโอ้